สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าโลกปี สองพันยี่สิบห้า นี่เออมันร้อนระอุจริง ๆ ครับ เหมือนนั่งอยู่บนเตาเลย ข้อมูลล่าสุดจาก a c c l e s นี่ก็น่าตกใจมาก เขาบอกว่าความขัดแย้งทั่วโลกมันเพิ่มเป็น สอง เท่าเลยนะ ในรอบ ห้า ปี แล้วแค่ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ความรุนแรงทางการเมืองก็พุ่งไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ หลักๆ ก็มาจากสงครามรัสเซียยูเครนที่เออยืดเยื้อเข้าปีที่ สี่ แล้ว ไหนจะตะวันออกกลางที่ยังเดือดไม่หยุด แล้วก็เรื่องไต้หวันที่เออยังเป็นเหมือนระเบิดเวลารออยู่ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยภาพรวมความมั่นคงโลกที่กำลังเปลี่ยนไปนี้กันหน่อยนะครับ โดยมีข้อมูลหลักจากบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆ เรื่อง NATO รัสเซีย สงครามโลกครั้งที่ สาม เราจะมาดูกันว่าเออจริง ๆ แล้วโลกมันกำลังแบ่งขั้วกันยังไง โครงสร้างพันธมิตรแต่ละฝั่งเป็นแบบไหน แล้วก็มีจุดไหนที่เสี่ยงจะพาเราไปสู่สงครามโลกครั้งที่ สาม ได้บ้าง และแน่นอนคำถามสำคัญคือ แล้วบ้านเราล่ะ ประเทศไทยควรจะยืนอยู่ตรงไหนในเกมนี้คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลยนะครับ คือนี่เรากำลังถอยหลังกลับไปสู่ยุคสงครามเย็นแบบเดิมๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นยุคใหม่ที่แบบมันซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะ
อืม ก็น่าคิดนะคะ
หวังว่าคุยกันวันนี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เริ่มกันเลยไหมครับกับไอ้กรอบคิดเดิมๆที่ว่าโลกแบ่งเป็นประชาธิปไตยปะทะคอมมิวนิสต์ อันนี้มันดูจะเออใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กรอบคิดนั้นมันตกยุคไปแล้วจริง
ครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางประเทศยังใช้ชื่อพรรคคอมมิวนิสต์อย่างจีน คิวบา ลาว เกาหลีเหนือ เวียดนาม แต่ดูเหมือนจีนที่เป็นคู่แข่งหลักของอเมริกา ก็ไม่ได้พยายามจะส่งออกอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ไปทั่วโลกเหมือนโซเวียตสมัยก่อนเลย
ๆ ถูกต้องค่ะ การแบ่งขั้วจริงๆ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ระบบเศรษฐกิจเป็นหลักแล้ว แต่มันอยู่ที่โมเดลทางการเมืองและอุดมการณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย